สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับคลิปนี้ให้ความรู้เพิ่มเติมจากประสบการณ์นะครับของระบบโซล่าเซลล์ระบบออฟกริด บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนทำระบบออฟกริดครับหลายท่านถามมาเรื่อยๆนะฮะเพราะว่ามีพี่ๆหลายท่านที่เพิ่งเข้ามาสนใจในระบบโซล่าเซลล์เพราะว่าตอนนี้เรื่องพลังงานเรื่องการผลิตไฟใช้เองเนี่ยเรื่องการออกไปอยู่บ้านในสถานที่ไม่มีไฟถึงเนี่ย มันมีหลายมีหลายท่านนะครับ ออกมาอยู่แบบนี้นะครับซึ่งเป็นหลายๆคนฝันอยากมีบ้านสวนแต่สถานที่ไม่มีไฟถึงเนี่ยก็อยากใช้โซล่าเซลล์โซล่าเซลล์ระบบออฟกริดนะครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนเนี่ยจะนำเสนอในระบบออฟกริดนะครับอย่างเดียวโดยส่วนมากเพราะว่าเราทำระบบออฟกริดคำว่าระบบออฟกริดคือระบบโซล่าเซลล์ที่ผลิตไฟใช้เองไม่ได้เกี่ยวข้องกับการไฟฟ้านะครับเพราะฉะนั้นแยกออกเลยนะครับเป็นเอกเทศนะครับไม่ว่าบ้านเราไฟฟ้าจะถึงก็ตามนะฮะถ้าเราเลือกใช้ระบบออฟกริดก็ไม่เกี่ยวกับการไฟฟ้าเป็นการผลิตไฟใช้เองนะฮะไม่ว่าจะเป็นออฟกริดไฮบริดก็คือผลิตไฟใช้เองไฮบริดก็คือเวลาแบตเตอรี่หมดให้ดึงไฟจากการไฟฟ้ามาจ่ายโหลดที่เราแยกโหลดออกมาใช้ร่วมก่อนนะครับ พอตอนเช้าเนี่ยแบตเตอรี่ชาร์จได้แรงดันนะครับ ไฟ ตัวอินเวอร์เตอร์ก็จะผลักไฟฟ้าออกแล้วก็ใช้ในโหมดของไฟที่แปลงจากโซลาร์เซลล์นะครับคือสลับกันมี เอ ที เอส นั่นแหละไม่ว่าจะเป็น เอ ที เอส ในตัวของอินเวอร์เตอร์ก็ตามหรือว่า เอ ที เอส แยกตู้ออกมาก็ตามนะครับมันคือ Off Grid Hybrid ระบบ Off Grid Hybrid เวลาการไฟฟ้าดับหรือหมู่บ้านเราไฟดับเนี่ยถ้าถ้าระบบเรายังมีแบตเตอรี่เหลืออยู่เราก็ยังเปิดหลอดไฟได้เปิดตู้เย็นได้นะครับยังมีไฟใช้ยังทำงานได้ถ้าเราติดแยกโหลดออกไปใช้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนั้นนะฮะอย่างเช่นเราสร้างบ้านใหม่ เราต้องการใช้โซลาร์เซลล์ระบบออฟกริดเลยนะครับไม่ต้องไม่ต้องขออนุญาตการไฟฟ้าอยากผลิตไฟใช้เองสำรองในช่วงไฟฟ้าดับนะครับมี backup สำรองนะครับหมู่บ้านไฟดับบ่อยเราก็ทำการ เดินระบบไฟนะครับเราจะออกแบบตั้งแต่ระบบไฟนะครับ ระบบไฟตัวไหนที่จะใช้ร่วมกับโซลาร์เซลล์นะครับเราก็แยกออกไปเครื่องมือหนักๆอย่างเช่นเครื่องทำน้ำอุ่นเครื่องมือช่างอย่างเช่นตู้เชื่อม เตาไมโครเวฟต่างๆหรือโรงสีข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเราแยกออกไปใช้การไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับก็คือจุดที่แยกออกไปใช้โซลาร์เซลล์เนี่ยมันใช้ไฟได้ทั้งสองเวลาเวลาระบบโซลาร์เซลล์หมด มันก็สลับ เอาไฟบ้านไปบายพาสจ่ายโหลดตรงนั้นก่อนนะเพราะฉะนั้น ระบบ Off Grid Hybrid เนี่ยมันมีข้อดีก็คือมันสามารถสำรองไฟให้เราช่วงไฟดับได้นะฮะ และในสถานที่ไฟไม่ถึงเลยเนี่ยแน่นอนก็คือ Off Grid Pure นะครับที่ผมได้ติดตั้งระบบที่ผ่านมาให้ดูเนี่ยสามกิโลวัตต์ห้ากิโลวัตต์ราคาเนี่ยจะค่อนข้างสูงนะครับเป็นปกติบางท่านยังไม่เข้าใจยังไม่รู้เรื่องต้นทุนในการติดตั้งก็อาจจะตกใจนะครับ สองแสน สามแสน อย่างเงี้ยซึ่งมันแปรผันโดยตรงกับเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับบางคนบอกว่า เราไม่มีตังค์เราคงไม่มีสิทธิ์ที่จะติดตั้งนะครับหนึ่งพี่มองเลยว่าเราจำเป็นจะต้องใช้มันหรือเปล่าโซล่าเซลล์นะฮะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการลงทุนครับมันไม่ใช่ว่าโซล่าเซลล์ใช้ไฟฟรีนะครับมีหลายท่านถามมาว่าจะต้องทำไง ถึงจะได้ใช้ไฟฟรีจากโซล่าเซลล์ไม่มีไฟฟรีครับพี่อย่าลืมแผงโซล่าเซลล์เราก็ซื้อมาถูกต้องไหมฮะ นะครับเพราะฉะนั้นให้ตัดว่าไฟฟรีออกมันเป็นการเม็ดเงินที่เราลงทุนทั้งนั้นอย่างระบบบ้านผมเนี่ยเนี่ยครับ เป็นระบบ off grid ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือไม่ใช่ไฟฟรีนะเราเพียงแต่ลงทุนผลิตไฟมีโรงงานผลิตไฟเล็กๆเป็นของตัวเองเท่านั้นนะเพราะฉะนั้นผมที่ผมใช้ไม่เคยคิดว่าตัวเองได้ใช้ไฟฟรีเพียงแต่ว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ใดเราอยู่บ้านบ้านเราอยู่ห่างไกลไฟฟ้าแค่ไหนขอให้สถานที่ตรงนั้นมันมีสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วก็มี พื้นที่ที่แดดส่องถึงเพื่อเราเพื่อที่จะให้แผงโซลาร์เซลล์ของเราเนี่ยไปติดตั้งได้ เท่านั้นเองนะฮะเราก็ซื้อระบบมาติดตั้งนะครับมันไม่คืนทุนด้วยในรูปของการประหยัดไฟมันไม่เกี่ยวกันเลยถ้าเราจะประหยัดไฟเราต้องไปดูระบบอีกระบบหนึ่งนะครับมันอยู่อีกฟากหนึ่งของระบบนะครับระบบที่ผมทำที่กำลังนำเสนอคือ off grid off grid อย่างเช่นชุดนอนนาไงง่ายๆเลยนั่นแหละคือ off grid นะครับแบตเตอรี่รถยนต์บ้างแบตเตอรี่ดิฟเจลบ้างที่เอาไปใช้นะฮะชุดเล็กๆประกอบ control ที่มีขายตามทั่วไปตามเว็บไซต์ตามแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆก็คือชุดนอนนาที่เรารู้จักถ้าพูดชุดนอนนาโซล่าเซลล์คนก็จะอ๋อ แต่นั่นแหละมันคือ off grid เล็กๆนั่นเองนะเพราะฉะนั้น ชุดนอนนาคนก็จะเข้าใจว่าอ๋อมันชุดนอนนานี่เองคือระบบ off grid นะครับ ทีนี้เข้าไปลึกกว่านั้น rate ของระบบเนี่ย มันจะใหญ่ตามเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับถ้าเราใช้แค่หลอดไฟชาร์จมือถือพัดลมเนี่ยเราใช้ชุดนอนนาเล็กๆหนึ่งแผงแบตหนึ่งลูกแบตรถยนต์ก็ได้แบตดิสเจลก็ได้ดีขึ้นมาก็แบตลิเธียมราคามันก็จะต่างกันแต่ใช้ไฟเหมือนกันแต่ชั่วโมงการใช้งานและ อายุการใช้งานต่างกันตามราคา นะฮะ ถ้าเราใช้แค่นี้แบตแผงหนึ่งแผงนะครับแบตหนึ่งลูกนะครับแผงสักสองร้อยวัตต์หนึ่งร้อยหกสิบวัตต์แบตสักร้อยแอมป์ก็ใช้ทีวีพัดลมสิบสองโวลต์หลอดไฟชาร์จมือถือได้อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเมื่อใดที่เราจะใช้ตู้เย็นหม้อหุงข้าวขึ้นมาระบบก็ต้องอัพขึ้นมาราคาติดตั้งก็สูงขึ้นมานะครับจากเราเคยใช้ชุดเล็กๆหมื่นกว่าบาท นะครับใช้ตู้เย็นขึ้นมา งานติดตั้ง หกเจ็ด หมื่นอย่างเงี้ยตู้เย็นเครื่องซักผ้าหม้อหุงข้าวนะครับแล้วแต่ในพื้นที่แล้วแต่ระบบแล้วแต่ทีมนะครับแต่ถ้าเราอยากใช้ขยับเป็นแอร์ขึ้นมางานติดตั้งก็หลักแสนแอร์หนึ่งตัวงานติดตั้งที่ผมติดคือ สองแสน ปลายๆแอร์สองตัวคือ สามแสน กว่าบาทนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่นขึ้นไปอีกเป็นสิบกิโลวัตต์ก็ สี่ห้า แสนนี่คือมันขยับไปเรื่อยๆนะครับอยากให้เข้าใจแบบกว้างๆว่าราคาติดตั้งโซล่าเซลล์ราคาของโซล่าเซลล์ระบบโซล่าเซลล์มันมีตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักล้านเพราะฉะนั้นที่เราจะติดน่ะมันอยู่ตรงไหนนะครับอยู่ตรงที่เครื่องใช้ไฟฟ้าของเรานะมีอะไรบ้าง นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือระบบ off grid คือชุดที่ผลิตไฟใช้เองเพราะฉะนั้นการที่ ถามว่ามันจะคืนทุนไหมมันคุ้มค่าไหมถ้า off grid แล้วมันไม่คืนทุน แต่มันจะมองที่ เราต้องการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าหรือใช้ไฟในจุดที่เราไปอยู่หรือเปล่า ถ้าเราต้องใช้ไฟในจุดที่เราอยู่แล้วไฟมันไม่ถึงต้องใช้ระบบ off grid นะครับมันคืนในรูปให้เราใช้ไฟ เพราะฉะนั้นเรามีเงินก้อนหนึ่ง เราไปซื้อระบบโซล่าเซลล์ตุ้มติดตั้งมีโรงงานผลิตผลิตโซล่าเซลล์เป็นของตัวเอง อ่าเราลงทุนแล้ว โรงงานผลิตโซล่าเซลล์ให้อะไรเรา ป้อนไฟให้เราใช้ไงนะครับนี่ครับมันให้แบบนี้นะครับมันไม่ได้ให้ว่ามันคุ้มทุนคุ้มค่า คือการมองและการใช้ทุกวันนี้มันมากกว่านั้น มันกว้างกว่านั้น บางคนเขา บางเจ้านะครับ บางท่านเขาต้องการให้ระบบเขาได้ run ต่อแม้ไฟดับเนี่ย เขาก็ต้องมีระบบ off grid คอย standby อย่างเช่นไฟดับขึ้นมาออฟฟิศในบ้านอย่างเงี้ยต้องการให้คอมพิวเตอร์มัน run ตลอดอย่างเงี้ยไฟดับขึ้นมาปุ๊บมีไฟจากระบบโซล่าเซลล์ run ตลอดได้ทำงานหมุนธุรกิจหมุนงานหมุนเงินได้ต่อไปอย่างนั้นก็มีนะครับไม่ได้มองว่าอุ้ยมันลดค่าไฟเท่าไหร่มันมันแล้วแต่เราเอาไปใช้งาน ถ้าเราอยากลดค่าไฟ pure ๆเลยเนี่ยเน้นใช้ไฟช่วงกลางวันมาก เราก็ต้องไปใช้ระบบ on grid นะฮะซึ่ง off grid เนี่ยมันมีลูกเล่นเยอะแล้วมันมันเราสามารถเอามันไปใช้ในการแก้ปัญหาได้หลายอย่าง หนึ่ง. สถานที่ไม่มีไฟถึงอยู่แล้ว ถ้าต้องการใช้ไฟก็ต้องระบบ off grid สอง. บ้านใครที่ไฟตกบ่อยนะครับอยู่ปลายสายวุบวุบวับวับแอร์ติดติดดับดับก็ต้องระบบ off grid ไป backup นะฮะนี่คือการใช้ สาม. ต้องการใช้ระบบโซลาร์เซลล์ยามไฟดับ ไม่ใช่ไฟตกยามไฟดับสลับมาใช้ ระบบโซลาร์เซลล์สลับไปสลับมาโดยมีแบตเตอรี่ backup อันนี้ก็ระบบ off grid นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้เราเข้าใจนะครับ มันจะเป็นแบบนี้และเทคโนโลยีมันจะ ก้าวกระโดดไปทุกๆปีนะทุกๆ ปีงานติดตั้งที่ผมใช้ตอนนี้แบตเตอรี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับใช้เป็นลิเธียม เอ็น เอ็ม ซี นะครับ ที่จบจบงานนะฮะแล้วก็ run ระบบ ถ้าใครที่ต้องการ บ้านสวน หลังเล็กๆ ติดแอร์ใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปเนี่ยและอีกอย่างเนี่ยระบบโซลาร์เซลล์ไม่ได้มองที่บ้านท่านเล็กหรือใหญ่ เขามองที่เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านของท่านมีอะไรบ้าง เพราะว่าระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยมันผลิตไฟป้อนให้เครื่องใช้ไฟฟ้า มันไม่ได้ป้อนให้ขนาดความกว้างความใหญ่ของบ้าน แต่ที่เราจะต้องมองถ้าเราติดแอร์เราต้องดูขนาดความกว้างยาวของห้องนะครับแล้วก็เอาขนาดนั้นนะมาเลือกแอร์แล้วเอาขนาดแอร์ไปเลือกระบบโซลาร์เซลล์นะฮะอันนี้ผมพูดถึง off grid นะครับโอเคครับผมนะครับก็คาดหวังว่าคงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะก็ถ้า สนใจหรือคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ไปนะครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูลให้พี่ๆหลายท่านที่กำลังมองหาระบบโซลาร์เซลล์ off grid นะครับหรือยังไม่เข้าใจมันคืออะไร ผมเชื่อว่าหลายท่านยังงงมันมี off grid เรา ชินแต่ on grid ที่เขาลดค่าไฟที่เขาติดกัน เยอะๆอันนั้นคือระบบ on grid แล้วระบบ on grid มันจะราคาถูกกว่าระบบนั้นคือระบบลดค่าไฟโดยตรงช่วงกลางวันถ้า on grid ถ้าไฟฟ้าดับระบบ on grid ก็ดับไปด้วยไม่สามารถลดค่าไฟได้นะครับเพราะว่าระบบมันขนานกับการไฟฟ้างานนั้นต้องมีการขออนุญาตการไฟฟ้าแต่ระบบ off grid มันก็คือชุดนอนนาที่เราซื้อบอร์ดชุดนอนนา ไปที่บ้านสวนเราไปทุ่งนาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เปิดไฟเปิดพัดลมนะครับเปิดทีวีตามกำลังของระบบนะครับอันนั้นแหละคือระบบ off grid นะครับซึ่งจริงๆก็ใช้กันแพร่หลายแต่บางทีเราไม่รู้มันคือ ออฟกริดโซล่าเซลล์ off คือปิด grid คือสายส่งการไฟฟ้าหมายถึงว่าที่ตรงนั้นอ่ะสายส่งการไฟฟ้าเข้าไปไม่ถึงต้องใช้ระบบโซล่าเซลล์ระบบนี้นะครับโอเคครับผมขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณคอมเมนต์ที่สร้างสรรค์เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ